เผาพี่มิวให้ฟังหน่อย
คือหมอผมมันแบบ
พี่มิวเหรอ
ยิ่งดึกยิ่งไป
เออยิ่งดิ่งไปจ้ะ เผาพี่มิวเหรอครับพี่มิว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  ทุกคนพี่มิวเหรอ เดี๋ยวนะ เอาเป็นเรื่องสมัยก่อนดีกว่า พี่มิวคนตลกฮะ
อ่ายังไง
แต่เดี๋ยวนี้พี่มิวดูเหนื่อยอ่ะเอางี้ดีกว่าทุกคน ลองซื้อหมอนให้พี่มิวดูนะฮะไม่ต้องซื้ออะไรที่มันดูแบบเฮ้ยเป็นดอกมงดอกไม้ซื้อหมอนอืมแล้วขอแนะนำเป็นหมอนที่นอนโตโต้เอยหรืออะไรก็ตาม เอาไปเอาไปให้มีเอาไปพี่มิวก่อน พี่มิวคือไม่ได้แล้วตอนนี้สภาพคือแบบว่า มิวนอนเถอะเจอพี่มิวดูขนาดอ้าวตีไม้นอนก่อนไหมนอนก่อนเลยพี่มิวนอนก่อนใต้ตาพี่มิวไม่ได้แล้วจริงๆ
อืม
ทุกคนช่วยด้วยหรือ ซื้อที่เป็นเป็นแบบว่าแปะใต้ตาเย็นๆน่ะที่มันสามารถแช่เย็นได้แล้วก็ไปแปะ
อ๋ออ่า
อ่า
ไปแปะอยู่
ยี่สิบเก้าผ่านทุกคน เอาไปแปะให้พี่มิว อ่าหรือไม่ก็เป็นไอครีม
อ่า
อืม
อ่า
หรือยานอนหลับให้พี่มิวนอน
ต่าง
กินแล้วนอนไปเลยเลิกเล่นเกมก่อน
ๆมา
พอๆกับกัฟทุกคนเวลากัฟแต่งหน้าอ่ะเริ่มไหล
อ่าเริ่มละเริ่มมาละเผาเผาละ
<laughs> เริ่มไหลก่อนเว้ย อ่ะ เวลากัฟเวลาแต่งหน้าอ่าเราก็จะนั่งเล่นสักพักนึงหันไปดูอะไรวะ กัฟเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากคุณ ก็ น้องก็จะเล่นอยู่เกมเดียวแต่ก่อนจะเล่นอยู่สองเกมเล่นกับพี่มิว ไอเกมที่มันห้าห้าตีกันอ่ะเออ อะไรนะ
อืม
ชื่อเกมอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ละอ่าแล้วก็มี Free Fire อ่านั่นก็เล่นด้วยกัน
อ่า
ปล่อยเข้าไป
อ่าอืม
เราก็เล่นไม่เป็นเล่นไม่เก่งอ่ะก็จะชวนแล้วก็เล่นเล่นแต่ตอนก็จะเล่นอีกเกมเกมหนึ่งที่น้องเล่น ไม่คิดว่าจะเล่น อารมณ์เหมือนเราเจอคุณพ่อป้าสวัสดีครับแล้วป้าก็นั่งเล่นเกมอยู่ก็คือจะเป็นเกม
อ่า
เอ่อจับไพ่อะใครเคยกดเกมไพ่บ้างอ่ะใน ใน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 สตาร์ทแล้วขึ้นมามันจะเป็นเกมไพ่เหมือนเอาไพ่มาเรียงกันอ่ะ ให้มันครบสำหรับแล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ
ไอ้กราฟเล่นไอ้เนี้ยไอ้ไอ้ที่มันเรียง
อ๋อคิดออกแล้วมันเป็นเกมโบราณ
เออไอ้กราฟนั่งเล่นเกมเพชรแก แล้วก็แบบ มันเล่นเออเออ Candy Candy Crush อะไรทุกอย่างอะคุณแบบเล่นกองแกงกองแกง เนี่ยพี่มันนั่งข้างๆผม
อ๋อที่มันจิ้ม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 ใช่ไหม
เออที่มันจิ้มโทรศัพท์ตลอดเวลามันไม่ได้ทำอะไรนะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่แล้วเจอกันตอน
มันนั่งเล่นเกมจับโอ้โหอะไรวะแบบโอ้ย
ไม่นึก จริงผมก็ไม่นึกว่าแบบ <laughs> จะเล่นเกมนี้
เออ จริงแล้วกลับมันก็บอกโอ้พี่ไม่เล่นกับผมเลยอ่ะอ่า Candy Crush ทุกคนประมาณนั้นน่าจะ Candy Crush เออ
แคนดี้ครัช
แล้วมีอยู่ประมาณสองเกม <laughs> สามเกมประมาณเนี้ยอยู่ในแบบเป็นหมวดหมู่อ่ะแบบปึ๊บหันไปดูอย่างของมันวะแล้วก็ชอบเล่นเล่นแบบเออเล่นแบบแล้วแล้วก็มาโชว์เก่งเปล่าแล้วสักพักพอมันเล่นไม่ผ่านมันก็จะต้องโบยโบยคนข้างๆอาทิเช่นเราเนี่ยมานั่งข้างๆพี่มายเนี่ยพี่มายมานั่งข้างผมเนี่ยดูดิ
อืม ใช่
ไม่ผ่านเลย สักพักหนึ่งเริ่มกดใหม่กดแล้วกดอีกเติม
อืม
<laughs> หยอกเล่นยังไม่ได้เติมยังไม่ได้เติมแต่แต่วันที่แบบว่าไปไปอะไรนะ
เออ
ไปไปงานกับอ่าล่องเรือเออ party night with กับอ่า มีคนให้เออเขาเรียกอะไรนะเป็น
ยังไง
gift voucher เบาๆเอาไว้เติมเกมเท่านั้น
อืม
<laughs> งงมาก
ว้าว
เพื่อการที่เดิม นั่งเล่นแบบนั่งเล่นไม่สนอะไรด้วยนะแล้วแบบเวลาแต่งตาหลับตาน้องเป็นคนที่สามารถที่จะหลับตาข้างหนึ่งได้แต่งตาข้างนี้แต่ลืมตา แต่หลับตาเก่งมาก
จริงเหรอหลับตาข้างหนึ่งแล้วก็แต่งหน้าไปนะ
เออหลับตาข้างหนึ่งพอแบบว่าแล้วเวลาช่างแต่งหน้ามาเขาก็จะมีอาการที่บอกทำอย่างเงี้ยทำแบบว่า เราจะรู้ใช่ไหมว่าอ่ะมอง อ่ะมองล่างอ่ะมองล่างอย่างนี้ทำคือมองล่าง แต่ของของพี่เขาก็จะเป็นแบบว่าช่างแต่งหน้าประจำของน้องเกาก็จะเป็นแบบว่า
อ่า
จิ้มตานี้ก่อนแล้วก็ อ่ะเกาก็ทำอย่างนี้ <laughs> เล่นเกม
<laughs>
โอ๊ยหยุดก่อน กับ ระหว่างวันไม่ทำอะไรก็ ก็จะนอนทุกคนนอนไม่ว่าเสียงข้างนอกจะดังขนาดไหน
พักแต่พัก
ไม่ว่าเราจะเล่นกันแรงขนาดไหน
อืม
น้องก็จะหลับ หลับเลย หลับไม่รู้เรื่อง
ได้ทุกที่จริง
ได้ทุกที่หลับง่ายเป็นคนมีบุญ จริงๆนะ
ๆนะ
เออ สอง มันเป็นการสืบเนื่องมาจากการที่วันนั้นเราไปดูหนัง รอบแรกด้วยกันใช่ไหมเฟิร์ส
อือฮึ
อ่าซีรีส์อันแรก
อ่า
เราเอาของของเราไปมันคือ
อือฮึ
อีถุงนอน
อ๋อไอ้ถุงถุงนมเอ้ยถุงลม
ถุงสี ถุงนอน
ถุงนอนลม
ถุงนมอะไรวะ เออถุงนอนลม
ถุงนอนลม
อ่าที่ทุกคนก็จะเห็นที่มันเป็นสีชมพู
อืม
เออ
ป่องป่องสูบลมเข้าไป
เออ เราเอามาฟึบ มุ้งเก็บปึ๊บ เรายังไม่ทันนอนเลยกลับนอนเลย ผมนอนนะ มึงนอนแล้ว <laughs> ยังเลยยังไม่ได้เล่นเลย เอามาเองแต่นั่งเก้าอี้
อ่าฮะ
มันเป็นยังไงวะเฮ้ย
ไอ้มันอีหยังวะมีคนบอกว่าอย่าแกล้งน้อง
เออทุกคน เอาอย่าแกล้งน้องเนี่ยเดี๋ยววันเกิดต่อไปเนี่ยหรือว่าวันอะไรสักอย่างเดี๋ยวว่าจะซื้อสั่ง Shopee ก่อน Shopee สั่ง Shopee ก่อนเลยสองร้อยบาท